สวัสดีครับจากร้านเดอะเบสนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเสนอนะครับตัวนี้จะเป็นเตียงสามไกลนะครับ ชื่อรุ่นนะครับเตียงสามไกล YY นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าเตียงตัวนี้นะครับมี อะไรบ้างนะครับตัวนี้นะครับเตียงตัวนี้นะครับจะเป็นฟูกนะครับฟูกตัวนี้จะเป็นฟูกสี่ตอนนะครับพื้นเตียงนะครับพื้นเตียงตัวนี้จะเป็นพื้นเตียงสี่ตอนแบบเจาะรูนะครับผม ราวด้านข้างนะครับสองข้างซ้ายขวาจะเป็นราวอลูมิเนียมนะครับราวอลูมิเนียมสไลด์นะครับตัวนี้นะครับจะมีสติกเกอร์บอกอยู่นะครับว่าวิธีการใช้ราวนะครับว่าใช้ยังไงนะครับวิธีการใช้ราวนะครับเราบีบตัวนี้นะครับตัวสีแดงตัวนี้นะครับบีบแล้วดันลงนะครับ เวลาเราจะเอาขึ้นนะครับเราก็บีบแล้วก็เอาขึ้นนะครับซ้ายขวาเหมือนกันสองข้างนะครับส่วนหัวท้ายนะครับหัวท้ายด้านบนกับด้านล่างนะครับสามารถถอดได้วิธีการถอดเราสามารถยกขึ้นได้เลยนะครับอ่ามันก็จะมีเสาเสียบให้นะครับแล้วก็เสียบให้มันตรงรูกับหัวเตียงนะครับ ส่วนมือหมุนนะครับตัวนี้จะเป็นเตียงสามไกลอย่างที่ผมบอกนะครับตัวนี้จะมีมือหมุนสามอันเขาเลยเรียกว่าเตียงสามไกลนะครับตัวแรกนะครับด้านซ้ายมือนะครับตัวนี้จะมีรูปบอกอยู่แล้วนะครับตัวนี้คือปรับหัวขึ้นนะครับตัวที่สองนะครับปรับความสูงของของตัวเตียงนะครับตัวที่สามตัวนี้นะครับด้านขวามือนะครับตัวนี้จะเป็นตัวปรับขานะครับตัวนี้นะครับสามารถปรับความสูงต่ำได้นะครับต่ำสุดนะครับความต่ำสุดของเตียงจะอยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับรวมฟูกห้าเซนก็จะอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าเซนนะครับวิธีการปรับหัวท้ายนะครับเราปรับทีละอันนะครับ วิธีการปรับนะครับเรามาปรับด้านขวาด้านขวามือก่อนนะครับปรับขาดึงออกมานะครับกางตัวนี้ออกตัวหมุนนะครับ วิธีการหมุนหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับเวลาเราหมุนเราปรับขาขึ้นมาก่อนนะครับหน่อยนึง เพื่อที่จะไม่ให้คนป่วยไหลลงมานะครับหลังจากนั้นดันตัวนี้เก็บ นะครับตัวนี้ จะได้ไม่เกะกะนะครับหลังจากนั้นเราดึงด้านซ้ายออกมาหมุนตามเข็มนาฬิกาเหมือนกันนะครับทุกตัวนะครับขึ้นสุดลงสุดนะครับเราอย่าไปฝืนมันถ้ามันเราไปฝืนมันเนี่ยเดี๋ยวตัวไกลมันจะขาดนะครับหัว ด้านนี้จะเป็นหัวนะครับเราปรับขึ้นมาเลยแล้วแต่ว่าเราต้องการความสูงขนาดไหนนะครับหัวเนี่ยสามารถปรับให้ได้ตั้งฉากเลยนะครับเก้าสิบองศานะครับขานะครับสามารถงอได้สี่สิบห้าองศานะครับ ความสูงส่วนความสูงนะครับจะปรับขึ้นมาสูงได้ถึงหกสิบห้าเซนนะครับจากพื้น ถึงพื้นเตียงนะครับได้หกสิบห้าเซน อันนี้หัวนะครับ ปรับได้เก้าสิบองศา ขาจะงอได้สี่สิบห้าองศา อันนี้นะครับจะเป็นความสูงของตัวเตียงนะครับจะสูงได้ประมาณเอวเลยนะครับสำหรับคนดูแลนะครับส่วนล้อนะครับล้อเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ล้อนะครับแต่ละล้อจะล็อกได้ทั้งหมดสี่ล้อเลยนะครับอันนี้จะเป็นตัวล็อกล้อนะครับวิธีการล็อกก็คือเราใช้เท้าเหยียบตัวนี้ตัวยาวนะครับเหยียบลงไป อันนี้คือล็อกล้อนะครับวิธีการปลดล็อกเราเหยียบตัวบนนะครับตัวบนก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเคครับ ชอบถ้าลูกค้าสนใจนะครับติดต่อร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์ได้เลยนะครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
ยังไงกันบ้างคะ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรารบกวน ลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับแอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ สามสิบ คนเลยนะครับตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักมาหาแอดมินได้เลยนะครับหรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา ศูนย์แปดสี่ หกห้าแปด หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด หรือ ศูนย์แปดเก้า สี่เจ็ดเก้าเก้าแปดสองสอง นะครับร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับสนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน สาม ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ